ยืนดูข้างนอกไปดูอะไรมา
ไปดูไก่มาสิ
ไปดูไก่มาทำไมอ่ะ
ทำไมไก่มันถึงบินได้อ่ะ
เอ้าไก่มันมีปีกแล้วมันก็มีปีกมีขนมันเลยบินได้
ไม่จริงอ่ะ
ทำไม
เครื่องบินไม่เห็นมีขนยังเห็นบินได้เลย
ไอ้เครื่องบินมันมีปีกมันเลยบินได้
ไม่จริงอ่ะพระแถวบ้านไม่เห็นมีปีกบินทุกเช้า
พระท่านมีขามีขาแล้วแกก็เดินบินไป
ไม่จริงอ่ะนาฬิกาไม่เห็นมีขาเลยยังเดินได้เลย
นาฬิกามีเข็มมีเข็มถึงเดินได้
ไม่จริงอ่ะในท้องฉันเมื่อคืนไม่เห็นมีเข็มเดินทั้งคืน
ว้ายในท้องน่ะไม่ได้รับของเสียไปเยอะเลยแปลไปพลังงานพอได้รับของเสียมันถึงเดินได้
ไม่จริงอ่ะ
ทำไม
ถังขยะรับของเสียทั้งวันไม่เห็นเดินไปไหนเลย
ว้ายชีวิต
ใครเป็นไอดอลเราใครเป็นแบบชีวิตของเรา
พี่นุ้ยครับ
พี่นุ้ย
ครับผม
ทำอะไรตามนุ้ยที่นุ้ยเขาเนี่ยแล้วเรามีภูมิใจเนี่ยเรื่องอะไรของนุ้ย
พี่นุ้ยไปเที่ยวกันเจนไง
เป็นคนพาเขาไปเที่ยวไปกางเต็นท์
ระหว่างพ่อเรากับพี่นุ้ยเนี่ยรักใคร
พี่นุ้ย
โอ้โหทิ้งพ่อทิ้งแม่กับทิ้งพี่นุ้ยทิ้งใคร
พี่นุ้ยครับไม่นุ้ยชอบใจ
ยังรักอยู่
ทิ้งแล้วก็รัก
อย่างไหนว่าจะไม่ทิ้งกัน
ใช่
ถ้าเกิดดังเปี้ยงเปี้ยงเปี้ยงจะไปกับพี่นุ้ยไหม
ไปครับ
แต่ว่าเป็นมุก
ไปอยู่ในที่ที่ดีกว่า
แต่ก็ยังไม่ทิ้งพี่นุ้ย
นั่งก่อนจ้านั่งก่อน
นั่งจ้า
แล้วเว้นตรงนั้นทำไม
เอางี้ให้เขาเลือกเลยดีกว่าไอ้เจ้านี้เก้าอี้เนี่ย
ที่ว่างเนี่ย
อยากให้ใครไปนั่งตรงนั้นครับ
เลือกได้
เนี่ยพี่นิกกี้อาไทยพี่อาร์ม
ทุกคนเลย
เอาใครนี้อ่ะมันจะดีอะค่ะพี่จะให้หนูเลือกเลยอะค่ะ
พี่ให้น้องเอาผ้า
เดี๋ยวเขาเสียงเป็นอย่างนี้เหรอ
เล่นแล้วเหรอลูกเล่นแล้วใช่ไหม
เอาเจ้าใครไปนั่งดีคะเลือกไปเลยคนนึง
แกเลือก
เอาดีมเลือกใคร
เลือกเลยจ้ะ ออส
ใครออส
อุ้ยดูแล้วไม่มีพิษภัยที่สุดใช่ไหมไอ้ตัวนี้ตัวร้ายเลยนะ
อุ้ยเรามาจริงนะ
ไปตีสนิทไว้แล้วขอเบอร์มาให้พี่
นี่นะมันคลั่งพระเอก Taxi Driver มากจนตัวเองเนี่ยรอบรู้เรื่องแท็กซี่หมดเลยนะแต่บอกจริงเนี่ยถ้าพี่รู้เรื่องแท็กซี่แบบนี้ผมถามหนึ่งแท็กซี่ในประเทศไทยเนี่ยมีทั้งหมดกี่สี
โอ้โหกัสมีหลายสีแท็กซี่ในประเทศไทยอะน้องมีเยอะมันจะรู้ได้ไงว่ามีหลายสี
นี่ถ้าตอบไม่ได้ไม่ต้องตอบเลยนี่คุณเฉลิมนี่เขาตอบได้
มีทุกสีแหละแล้วแต่อู่ผสมให้ อันนี้คืออะไร
ช็อต
โอ้ยไม่ต้องช็อตขนาดนั้นมุกผมเบา มึงช็อตให้กูอายทำไมเนี่ย
เอางี้อีกคำถามหนึ่งทำไมแท็กซี่ต้องมีสี่ล้ออ้าว
เคยมี3ล้อแล้วมันจะกลายเป็นตุ๊กตุ๊ก
มันก็ดีแต่ไม่ใช่คำตอบนี้พี่เจี๊ยบตอบ
เขาเรียกแท็กซี่เพราะมันมี4ล้อไงแท็กซี่แต่ถ้ามี5ล้อเขาเรียกแท็ก5แท็ก6แท็ก7แท็ก8
ไม่เคยเห็นและช็อตแบบชกในครั้งแรกในประเทศไทย
ใคร
เนี่ยพี่มาแล้ว
โอ๊ยเอา
อ๋อนี่เข้าใจ
งงแต่คำแรก โอ้ย พูดไทยดีกว่าน้อง
ไอ้มันรู้เรื่อง
ให้มันรู้เรื่อง
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ ที่หนีมาอย่างนี้แสดงว่าได้เขาเคยทำธุรกิจมืดด้วยนี่
ใช่ค่ะเป็นเด็กปั๊มเข้างาน2 ทุ่มเจอกันตี 3ค่ะ
โอ้ย2 ทุ่มเลิกตี 3มืดจริงๆไม่ใช่อย่างนั้นหมายถึงว่าไอ้ธุรกิจมืดที่เขากำลังตามล่าเราเนี่ยเราไปทำอะไรมา
แต่มันจะหลอกหนูไปเป็นแก๊งคอเซ็นเตอร์นะคะ
คอเซ็นเตอร์
โอ้ยมีเต๋ออีกเหมือนลาเต้
มาทางเดียวกัน
ลาเต้
เด็กเมืองการพี่
ต๋อง
ใบอ้อยบาดคอ แล้วมึงไม่นัดดนตรีก่อนเลยเฮ้ย
บางเงียบ
เงียบไอ้บ้า
stop พี่จอชัดมาก 4K เลยพี่
4K เดินหน้าหน่อยกูจะดูซีรีส์
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
ตลกเกินไปแล้ว
แกไม่รอดแน่
อ้าว เป็นโจรเสียงใหญ่
แกไม่รอดแน่ไอ้นิกกี้แม่งพูดถูกมันอยู่นี่ไงชัด จับมาเลย
จับฉันสิ
เฮ้ยรู้ได้ไงว่าเราจะมาจับ
จับฉันสิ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 
มึงจับมันดิ
ก็ไม่บอก โดนจับแน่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 
หยุด ทำอะไรของมึงเนี่ย
อ้าวเพิ่มครับ เจ้าของห้องใช่ไหม
เฮ้ยปืนปืนปืนหลบพี่ปืน
แต้มให้หน่อยเดี๋ยวออกไม่ได้ ไอ้บัตรจอดรถอะพี่
โอ้ย
แต้มเลขห้อง
เคลียร์ให้เสร็จก่อน
พี่เจ้าของหลายรอบเออไม่งั้นเขาไม่ให้ผมออกพี่
มึงไม่ให้เรื่องแล้วนิกกี้ จับแม่งเลย
ได้เพื่อน
เป็นมึงแน่หัวแค่เนี้ย
อย่าให้หนีไปได้นะ
ไอ้นิกกี้ทำอะไรอ่ะ
ถึงแล้วต้องบอกความจริงกับมึงแล้ว ว่าจริงๆแล้วอ่ะกูไม่ใช่พวกมึงเว้ย กูปลอมตัวไปช่วยน้องออม น้องออยน้องกู
หักหลังกูเหรอ
เออ
ทำนี้ได้ไงวะ
ทำไมวะ
แม่งเอ้ย
เหี้ย
ไอ้
ไอ้ไอ้ไอ้เอาละเอาละเฮ้ยเจ็บเจ็บ
เจ็บมาเจ็บหัว
เจ็บมือกู
ทำไมอ่ะ
หัวมึงอีกว้า
ต่อยผมเลยไม่มีมุก
มันบ้าง่ายเลย ปีใหม่จะไปเที่ยวไหน
ก็จริงๆไปไหนก็ได้แต่ขอแค่มีออสไปด้วยอ่ะ
อุ้ย
เอ๊ะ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 มันยังไงมันยังไง
ก็ช่วงเนี้ยโหลดแอปใหม่มาแล้วออสก็ขอ add มาก็เลยคุยแชทกันบอกเลยนะว่าเห็นอย่างเงี้ยคารมดีมากนี่นี่เดี๋ยวหนูให้อ่าน
ไหนดูดิดูดิอ่านดิอ่านดิ คุณแพรพลอยครับ คุณเป็นผู้หญิงที่สวยงามมาก คุณเปรียบเสมือนดอกไม้ ผมเปรียบเสมือนผีเสื้อ ผีเสื้ออย่างผมไม่อยากให้ดอกไม้อย่างคุณต้องไปโดนผีเสื้อตัวอื่นมารุมตอมกินน้ำหวานเลย คุณน่ารักมากขาดคุณไปเนี่ย ผมใจขาดได้เลย ผมคิดถึงคุณทุกวันนะครับ คุณแพรพลอยรักนะจากออส
ไอออสพิมพ์ไป
ผมพูดเอง ก็ถึงพิมพ์รู้เรื่องได้ไงเรา
ถึงว่าดิทักไลน์พี่มามีแต่สระไออะไรเต็มไปหมด
มันคงรักของมันแหละ
พาลูกสาวมาหวัดดีลุงหวัดดีลุงนุ้ย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อุ้มสาว
ลูกสาวมีปัญหากับโพรงจมูกอะไรไหมครับ
สไตล์เด็กเมืองกาญ
ทำไมฮะ
เล่นไม่เหมือนเด็กกรุงเทพ
ยังไง
อ่ะสวัสดีลุงนุ้ยไหม
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะลุงนุ้ยสวัสดีนะคะสวัสดีค่ะ
ลุงเมืองกาญมันก็ไม่พูดอย่างนี้นะ มาโชว์รูมสักตอนแรกกูก็งง
คุยกับเพื่อนพี่เลย
กุยกุย
ได้เลยล่ะคะ
กุยกุยลูกพ่อ บอกเขาไปเลยว่าเราชื่ออะไร
ชื่ออะไรนะ
กุยกุย บอกเขาไปเลยว่าเราชื่ออะไร
พี่คะหนูชื่อกุยกุยนะคะ
ชื่อน่ารัก
ชอบผู้ชายสไตล์ไหนครับผม
คือหนูได้ข่าวว่าคุณพี่ร้องเพลงเป็นนะคะ
ใช่ครับผมร้องให้ทุกท่าเลยครับ
ทุกแนว
ทุกแนวทุกท่อน
แนวครับผม
คือถ้าคุณพี่ร้องเพลงเป็นคุณพี่ร้องเพลงสไตล์หวานๆจีบหนูได้ไหมคะ
ถ้าอย่างนี้ต้องแบบนี้เลยครับเพลงนี้เลย
เพลงอะไรคะ
เพียงแต่เธอโทรมาเพียงแต่ส่งข้อความมาจะรีบไปหาเธอจากนภาวิมานสู่วิมานนะคลื่น
เข้ามาได้เลย
ฝนกินลมจะโกจะพัดมาเหนื่อยไหมก็
บ้าแล้วบ้าแล้วบ้าแล้ว
ครับพี่
บ้าแล้ว
ไม่ใช่นี่เหรอ
ชอบแบบรับสดๆไหมครับ
อยากฟังเลยค่ะ
เธอเป็นสาวเมืองกาญวันนี้อยากจะพาเธอไปกินข้าวสักจาน
เลี้ยง
อยากให้เธอมาสิมาติดตาม พวกผมแบบว่าเหมือนเสือสิงห์นี่เหมือนเชลซีสีน้ำเงินคราม
อุ้ย
ได้โปรดคุณพ่ออย่าห้ามปาม ถ้าบ้านน้องมีเป็นฟาร์ม
ต่อเลยครับ
น้องจัดมาอีกสักรอบเหมือนกับข้าวที่ผมกำลังกินเป็นชามมาโย
อย่า เฮ้ยจ้ะ เฮ้ เฮ้ หนูเป็นสาวเมืองกาญหนูมาจากเมืองกาญหนูจะมาหาหนุ่มที่ตรงสเปะเป๊ะใช่ไหม
ขอโทษครับไม่เป็นไรขอโทษขอโทษ
มี